สวัสดีค่ะโรสนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นในช่วงสงกรานต์อยู่นะคะ ก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวัง สดชื่นชื่นบานกันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ฉลองวันสงกรานต์กันอย่างปลอดภัย แล้วก็มีความสุข happy นะคะ ก็ถ้าได้ติดตาม Twitter หรือ IG ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยพี่เอิร์ธเนี่ยเข้าโรงพยาบาลอยู่นะทุกคนพี่เอิร์ธเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วนะ หลังจากที่ช่วงต้นเดือนเมษาเนาะก็ได้เข้าไปแล้วรอบหนึ่งเนาะครั้งนี้ก็เข้าอีกรอบหนึ่งก็ คิดว่าน่าจะทำงานหนักแหละอาจจะพักผ่อนน้อยนะคะ ก็เลยต้องเข้ารักษาตัวอีกรอบนะคะ ขอให้พี่เอิร์ธหายไวๆแล้วกันเนาะส่วนน้องมิกช่วงสงกรานต์นะคะ ก็กลับไปที่ลำปางแล้วนะคะ ส่วนโรสก็ พอดีเหมือนกันว่าเป็นช่วงสงกรานต์ก็คือป่วยเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาดูเป็นรายการคู่ของพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ ก็คือ EMS EARTHMIX Space ซึ่งตอนนี้มีซีซั่น2แล้วนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด 6 EP จะ 7 EP แล้วค่ะ วันนี้น่าจะเป็น EP ที่ 7 แล้ว แต่ว่าโรสยังไม่ได้มาดูนะคะทุกคน อันโรสดูไว้จนถึง EP ที่ 4 นะคะ แล้วก็วันนี้โรสก็จะมาดูเป็น EP ที่ 4 กันสำหรับ EP นี้นะคะ เขาใช้ชื่อว่าข้าวมันไก่ที่ว่าแน่ยังแพ้เอิร์ธมิกใช่ไหมก็จะเป็นเบื้องหลังของงาน Opening Night Moonlight Chicken นะคะ ก็คือเป็นการดูตอนแรกพร้อมกับพี่เอิร์ธน้องมิก แล้วก็ศิลปินนักแสดงท่านอื่นๆนะคะ ซึ่งบอกกันเลยว่าโรสดูไปแล้ว <laughs> เราดู EP นี้ไปแล้วอะ EMS EARTHMIX Space อะแต่ว่าเหมือนกับว่ากล้องมันตัด แบบมันความร้อนมันสูงแล้วมันก็เลยตัดปิดไปนะคะทุกคนก็เลยแบบ เหลืออีก5 นาทีเองอะเรายังดูไม่จบเลยนะคะ แล้วเขาก็ไม่บันทึกให้ด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวดูต่ออีก 5 นาทีแล้วกัน แล้วก็ค่อยมาพูด recap แล้วกันนะว่าอะไรยังไงนะคะ โอเคเดี๋ยวโรสขอดูต่อเลยแล้วกันเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นจะไม่ได้อัดใหม่นะคะ อันที่แบบที่ดูไปแล้วอ่ะ นะคะไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ไปดูเต็มๆได้ทางchannel ของ GMMTV นะคะทุกคน
เย้ แล้วครับผม
เคส alert มากเลยอ่ะ
เอาล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราเพิ่งทำงานกันเสร็จนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเทปที่กำลังจะ on เนี้ยจะ on ในช่วงประมาณหลังวันเกิดพี่เอิร์ธสักประมาณ 5 วันใช่ไหมก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่เอิร์ธละกัน
<laughs> เมกาจิ วิ่ง
หนึ่งสองอ่ะ Happy birthday to you Happy birthday
แต่พี่เอิร์ธอยู่ไหนก่อน อยู่ด้วยใส่หน้ามาเลย
Happy birthday Happy birthday Happy
เขาไม่เซอร์ไพรส์เลยอ่ะ
birthday to Earth
ไม่เซอร์ไพรส์เลยอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
นี่เดี๋ยวก่อนเป่า ขอพูดถึงแบบเค้กมันสวยไหม
ชอบแกล้งน้อง
ตอบไหมว่าน้ำลายปิวด้วย
สวย
ชอบแกล้งน้องอ่ะ
สวยไหม
ใช่ นี่แต่งเองเหรอ
แต่งเองกับมือ
ขอ reference หน่อย ขอแบบinspiration หน่อย
นี่ไงโลก
คุณมั่นใจว่านี่โลก
ถ้าคุณมองว่ามันเป็นโลกมันก็จะเป็นโลกแหละแต่สุดท้ายมันมีคำว่า HBD ก็คือจบ
อ่ะจบ
ใช่ปะ
ก็ขอบคุณมิ้นนะครับที่ตั้งใจทำนานขนาดนี้แล้วก็ฝึกฝนมาอย่างหนักหน่วง ฝึกฝนหรือเปล่า
ไม่ได้ฝึก
ที่เคยสอนไป
สอนตอนไหนสอนตอนไหน
แต่งหน้าเค้กยังไง
สอนตอนไหน
งานโอชิก็มีแล้วสอนช่วยทำขอบคุณมากนะครับที่ตั้งใจทำให้แล้วก็ขอให้คำอวยพรของบิ๊กเนี่ยเอายังไม่อวยพร
อุ้ยเดี๋ยวอวยพรเอาไปบอกกันสองคนดีกว่า
เอ้ย ขออนุญาตเกียรติได้ปะ <laughs> มาแพ้กันสองคน เออให้เค้กเลย 3 อัน
เฮ้ เฮ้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 
นี่คือ
Happy birthday อ๋อไม่ได้ให้หรอกถือไว้เฉยๆ
เอา
Happy birthday to you
เฮ้เฮ้
Happy birthday to you
เออ เขาเข้ากันดีอ่ะเออจริงเนี่ย
เฮ้เฮ้
ขอให้พี่เอิร์ธมีความสุขมากๆครับ
อื
แต่ว่าสุดท้ายมันก็
ม
มันเป็นแบบความลับไงแต่ว่ามันอุบิเหตุนึงหน้าหาย
อ๋อ ไม่เป็นไรก็ถือว่าเห็นความตั้งใจ
สวยไหม
แล้วก็ความรักของน้องที่มีให้พี่เอิร์ธ ก็ขอบคุณมากครับ ขอให้ตีกันน้อยลงนะ
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ปีนี้ไม่ขออะไรบ้างค่ะอุ้ย
ยูทูบเบอร์โอ้ยหยุดครับ
พี่เออชอบแกล้งน้องอ่ะ เสื้อเสื้อเช่ามาปะเนี่ย
เอิร์ธทำอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้
วันนี้เอาจริงมันเป็นเหมือนการเดินทางอีกครั้งหนึ่งอุ้ยพูดดีปะมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงว่ามันเป็นเหมือนแบบเป็นการเดินทางอีกครั้งหนึ่งมันกำลังเป็นผลงานอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนได้เห็นว่าเราทำอะไรกันที่ผ่านมาบนเวทีแล้วผมนั่งข้างหลังก็คือผมน้ำตาแตกไปเลยเพราะรู้สึกว่าดีใจมากที่ความตั้งใจของเราอย่างเงี้ยผมรู้
ออนแม่แล้ว
มันส่งผลสำเร็จ
มาส่งผลสักทีอะไรเงี้ยมันแบบได้ออนให้ทุกคนเห็นอะไรเงี้ย
ครับผม แล้วยิ่งกว่านั้นผมเห็นแบบทุกๆคนดูมีความสุขแล้วก็ cheer up กันใหญ่เรายิ่งมีความสุขในฐานะคนเป็นนักแสดงแล้วผมคิดว่าการเป็นนักแสดงเนี่ยทำให้คนมีความสุขเสียงหัวเราะรอยยิ้มผมเห็นแล้ววันนี้ขอบคุณครับ
ใช่ ใช่ครับก็ happy มากๆวันเนี้ย
happy ฝากซีรีส์ด้วยนะครับผม Moonlight Chicken นะฮะพระจันทร์มันไก่นะฮะ on air บน Disney Plus Hotstar นะครับเวลา 6 โมงเย็นนะฮะ
มิกไม่โกรธนะ
วันพุธแล้วก็พฤหัสครับผม
เน
ครับ
รายการ EMS Earth Mix Space Season 2 นะครับ on ทาง YouTube GMMTV วันอะไรฮะ
วันอังคารเว้นวันอังคารนะครับผม
เวลา
6โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
Yeah
ฝากด้วยนะครับ ผม
See you guys all thank you next
ถ้าใครอยากรู้ว่า EP หน้าจะไปทำอะไรหรือว่าจะ
Thank you next
challenge อะไรหรือว่าจะเป็น
เอ้ย
EP ของใครนะฮะต้องรอดูนะผมรอติดตามด้วยนะฮะที่สำคัญลูกค้าเข้าได้นะจ๊ะ
คุยเองเขินเอง เอ้
ใจแล้วจ้า
ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผมช่วย
เขาเขินแล้วเขาหน่วยอะไรขนาดนั้นเออ เออลูกค้าเข้าได้แล้วนะ
เมื่อกี้เราไปดูแฟนคลับมาเขาแบบตื่นเต้นกับพวกเธอมากๆนะ
จริงเหรอ
ไปดูกันตอนไหนอะ
ทุกคนเขาตื่นเต้นกับทุกคนไงที่เป็นนักแสดงพูดอย่างนี้ได้ไหม
เขาตื่นเต้นยังไงเขาทำยังไงเขาตื่นเต้นเขาทำท่ายังไงเขาทำท่ายังไงดูรู้ได้ไงว่าเขาตื่นเต้นแพนกล้องไปหาทีมงานเดี๋ยวทีมงานจะทำให้ดูว่าเวลาคนตื่นเต้นอะเป็นยังไง
ขอดูหน่อย
วันนี้เขาจะมาเป็นไก่ให้เชือด
เออ
แปลก
แปลกๆทีมงานไม่ค่อยน่าเชื่อถือมันแบบ
ๆเจอแน่ EP หน้าทีมงานนี่แหละเอาไปให้เล่นเกมกันให้หมด
เออจับทีมงานไปเล่นเกมเลยดี
EMS EARTHMIX Space ซีซั่น2
โอเค รู้สึกเหมือน <laughs> รู้สึกตาหนักๆข้างหนึ่ง <laughs> แปลกๆ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ E.M.S EARTHMIX Space EP 4 นะคะ ที่พาไปดูเบื้องหลังของงาน Opening Night Moonlight Chicken นะคะ โอเค คลิปนี้ก็จะสั้นนิดนึงนะ เพราะว่ารถอัดแล้ว แล้วกล้องมันไม่บันทึกกันทุกคนเราก็เลยดูต่อไปเลยนะคะสำหรับ EP นี้เนี่ย นอกจากที่จะไปดูเบื้องหลังของ งานนั้นแล้วนะ เราก็จะได้เห็นว่าน้องมิกทำเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับพี่เอิร์ธด้วยนะคะ มีความรู้สึกว่าปีนี้เขาก็ไม่ได้อวยพรอะไรกันมากมายเท่าที่เราเห็นนะ ก็คงจะแบบมันก็อยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วเนาะอวยพรกันมาหมดแล้ว ปีนี้ก็คือเหมือนไม่ได้ขออะไรมากขอให้แบบอยู่ด้วยกันแล้วไม่ตีกันก็พอแล้วอุ้ยไม่ได้ขอให้กันและกันหมายถึงว่าไม่ได้ขอให้น้องมิกคนเดียวหรือไม่ได้ขอให้ตัวเองคนเดียวแต่ว่าขอให้เราสองคนไม่ตีกันจ้า ขออนุญาตชิปแล้วเขาก็หน่วยอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้หน่วยมาก โอเคโอเค EP นี้ก็คือชอบมากนะแล้วเราก็แบบนึกถึงวันนั้นที่เราได้ไปอยู่เหมือนกันสำหรับงานที่เขาไปดู EP แรกนะคะของพระจันทร์มันไก่เนาะแต่ว่า EP สุดท้ายอะโรสไม่ได้ไปดูนะคะโรสติดงานก็เลยไม่ได้ไปนะคะเสียดายมากๆนะเสียดายมากๆแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อย EP 1เราก็ได้ไปแล้วมันจะมีนิดนึงที่แบบ มันมีประเด็นนิดนึงทุกคน ขออนุญาตพูดมันมีประเด็นนิดนึงก็คือจะมีอยู่ซีนหนึ่งก็คือเป็นซีนที่เขาร้องเพลงอะไรนะ พระจันทร์อะไรนะพระจันทร์กลางคืนเหรอใช่ไหม หรือว่าพระจันทร์กลางวัน พระจันทร์กลางวันสิเพราะว่ากลางคืนมีพระจันทร์อยู่แล้วดวงจันทร์ในยามกลางคืนหรือกลางวันนั่นแหละสักเพลงนั่นแหละที่เขาร้องคู่กันอ่ะพี่เอิร์ธน้องมิกอ่ะแล้วทีนี้ ตอนจบอ่ะมันจะมีแบบว่ายังไงดีอะถ้าเป็นกล้องวิดีโอที่มันแบบจับอะแบบยังไงไม่รู้ว่ามันจะเห็นว่ามันมืดพอมันจบแล้วมันจะปิดไฟแล้วมันมืดแต่ถ้ามองด้วยตาเนื้อเราจะเห็นเป็นเงาเงาเพราะมันจะมีแสงจากข้างหลังอะส่องมาแล้วทีนี้เขาก็เห็นกันว่าน้องมิกอะเหมือนจะ เหมือนจะโน้มตัวไปหาพี่เอิร์ธแล้วมันดูเหมือนกับว่าน้องมิกไปหอมแก้มพี่เอิร์ธหรืออะไรยังไงแล้วพอมีคนมาถ่ายทันอีกทีพี่เอิร์ธทำท่าเหมือนกับไม่เอาไม่เอาอะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายก็มีคลิปมุมที่ถ่ายมาเหมือนกันเป็นมุมที่เขาเห็นว่าเหมือนน้องมิกไปหอมแก้มพี่เอิร์ธนะคะ มันก็เลยมีเขาแบบคุยกันเมาส์กันนิดนึงแบบว่าเอ้ยโซน A ว่าไง A1 A2 A3 เห็นหรือเปล่าแล้วหลายคนก็บอกว่าเห็นเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาเลยคิดไปต่างๆกันานะว่าเฮ้ยน้องหอมแก้มพี่หรออะไรยังไงอย่างนี้แล้วจนแบบน้องก็คงจะเห็นเต็มไทม์ไลน์นั่นแหละมั้งน้องมิกเขาก็เลยมา quote tweet คลิปที่บอกว่าน้องมิกก็ไปหอมแก้มพี่เอิร์ธตอนที่ไฟดับตอนที่ไฟการแสดงปิดลงอะไรเงี้ยแล้วน้องมิกก็บอกว่าตัวเองอะไม่ได้หอม นางบอกว่านางไม่ได้หอมนะคะเหมือนกับว่าอะไรอะพี่เอิร์ธผิดคิวหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละทีนี้แล้วก็มีงานของ L'Oreal ชุดแดงครีมกันแดดนะคะอะไร Invisible อะไรสักอย่างอะงานนั้นอะงานครีมกันแดดกลางแจ้งอะทุกคนก็มีแฟนคลับเขาไปถามมาเหมือนกันว่าอ้าวสรุปว่าหอมแก้มหรือเปล่านะคะแล้วน้องมิกก็เลยบอกว่าไม่ได้หอมนะคะน้องมิกก็ไม่ได้หอมนะอะไรเงี้ยแล้วน้องมิกก็คือหันไปถามพี่เอิร์ธแต่ไม่ได้หอมใช่ไหม ไม่ได้หอมใช่ไหมแล้วพี่เอิร์ธก็คือตอบว่า อะไรนะไม่รู้จำไม่ได้เฮ้ยแล้วทุกคนก็เลยแบบอะไรคือจำไม่ได้น้องหอมไม่หอมนะแค่นั้นทำไมจำไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วพี่เอิร์ธก็บอกว่าจำไม่ได้แล้วก็พูดเสริมขึ้นมาว่าแล้วพี่เอิร์ธแต่ก็ไม่ได้ผิดคิวด้วยนะ
จำไม่ได้ แล้วไม่ได้ผิด blocking ด้วยนะ อะไรวันนั้นแกผิดแกผิด อย่าเถียง อย่าเถียง
คือยังไงทุกคนคิดเห็นเป็นยังไง <laughs> มันก็จะมีประเด็นเนี้ยขึ้นมานิดนึงนะคะสำหรับในงานนั้นซึ่งโรสคิดว่าไม่รู้สิเชื่อพี่เอิร์ธแล้วกันจำไม่ได้แล้วก็พี่เอิร์ธก็ไม่ได้ผิดคิวด้วยเชื่อพี่เอิร์ธค่ะ <laughs> ความจริงเป็นยังไงก็คงจะมีแค่น้องมิกกับพี่เอิร์ธเท่านั้นแหละที่รู้กันเนาะ แต่ว่า moment มันสนุกจริงๆขนาดแบบมาดูอีกรอบนึงน่ะเห็นบรรยากาศตอนที่เขาดู EP 1เฮ้ยดูกับเพื่อนหลายๆคนเป็นอะไรที่เลิศมากทุกคนแบบกรี๊ดพร้อมกันหวีพร้อมกันมันสนุกมากๆเลยเนาะแล้วก็ตอนท้ายที่เขาบอกว่าเหมือนกับแฟนคลับหลายๆคนตื่นเต้นที่จะได้เจอเอิร์ธมิกอะไรเงี้ยซึ่งพี่เอิร์ธก็บอกว่าเฮ้ยเขาตื่นเต้นกับศิลปินทุกคนที่มานั่นแหละจริงๆเราก็ตื่นเต้นยินดีสนุกกับโชว์ของทุกคนที่โชว์นะคะนั่นแหละ แต่ก็น่ารักมาก <laughs> น่ารักมากพี่เอิร์ธให้ความสำคัญกับทุกคนเสมอเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับ EMS EARTHMIX Space Season 2 EP ที่ 4 นะคะ ข้าวมันไก่ที่ว่าแน่ยังแพ้ Earth Mix นะจ๊ะ ข้าวมันไก่จะสู้ Earth Mix ได้ยังไงล่ะ ถ้าเรื่องความหวานก็คงจะสู้ไม่ได้อะนะเพราะข้าวมันไก่ไม่หวาน <laughs> วันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันค่ะ ถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวกันค่ะ บ๊ายบาย